เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมจู่ๆแผ่นดินถึงสะเทือนได้ทำไมบางครั้งเนี่ยรุนแรงจนทำลายเมืองทั้งเมืองได้เลย และที่สำคัญนะครับเราจะรับมือกับแผ่นดินไหวอย่างไร วันนี้เราจะพาทุกคนเจาะลึกปรากฏการณ์แผ่นดินไหวแบบเข้าใจง่ายที่สุดตั้งแต่สาเหตุการเกิดไปจนถึงวิธีการรับมือนะครับโดยแผ่นดินไหวนะครับคือการสะเทือนของพื้นดินที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ซึ่งเกิดจากการปลดปล่อยพลังงานมหาศาลที่สะสมอยู่ใต้เปลือกโลกนะครับพลังงานนี้สามารถเคลื่อนผ่านชั้นต่างๆของโลก และส่งผลให้เกิดแรงสั่นสะเทือนที่เรารู้สึกได้ ความรุนแรงของแผ่นดินไหวนะครับถูกวัดด้วยมาตราริกเตอร์ Richter Scale หรือบางครั้งนะครับก็จะใช้มาตรา Mercalli Scale ที่วัดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวครับโดยสาเหตุของแผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งเปลือกโลกของเรานะครับก็จะถูกออกแบ่งเป็นหลายๆแผ่นนะครับที่ลอยอยู่บนชั้นแมนเทิลที่มีลักษณะคล้ายกับของเหลวร้อน เมื่อแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ชนกันนะครับหรือแยกออกจากกันเนี่ยพลังงานจะถูกสะสมอยู่ใต้พื้นโลกนะครับและเมื่อถึงจุดที่รับไม่ไหวพลังงานเหล่านี้ก็จะถูกปล่อยออกมาในรูปแบบของแผ่นดินไหวครับโดยสถานที่ที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยๆนะครับก็มักจะเกิดขึ้นตามแนวรอยเลื่อน ซึ่งเป็นจุดที่แผ่นเปลือกโลกมีการเคลื่อนตัว เช่น รอยเลื่อนซานแอนเดรียสนะครับในสหรัฐหรือรอยเลื่อนในประเทศญี่ปุ่น โดยแผ่นดินไหวเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรบ้าง แผ่นดินไหวเนี่ยสามารถก่อให้เกิดความเสียหายได้อย่างร้ายแรงนะครับซึ่งผลกระทบที่สำคัญนะครับก็คือการพังทลายของอาคารและก็โครงสร้าง อาคารที่ไม่ได้ออกแบบมาให้รองรับกับแผ่นดินไหวเนี่ยอาจจะเกิดการพังถล่มลงมาทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินครับแล้วก็การเกิดสึนามิครับถ้าแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นใต้มหาสมุทรการสะเทือนอาจทำให้เกิดคลื่นยักษ์หรือสึนามินะครับที่ทำลายเมืองชายฝั่งได้ภายในเวลาไม่กี่นาที หรือการเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศนะครับบางครั้งแผ่นดินไหวเนี่ยอาจทำให้เกิดรอยแยกในพื้นดิน หรือแม้แต่การทำให้ภูมิประเทศเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวรนะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าแผ่นดินไหวกำลังจะมา แม้ว่าแผ่นดินไหวนะครับจะเกิดขึ้นโดยไม่สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้าอย่างแน่นอน แต่ก็มีสัญญาณบางอย่างนะครับที่อาจช่วยเตือนเราได้ เช่น พฤติกรรมสัตว์ที่ผิดปกตินะครับมีรายงานว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยเช่น สุนัขนกหรือปลาบางชนิดนะครับจะมีพฤติกรรมแปลกๆก่อนเกิดแผ่นดินไหวนะครับหรือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาตรวจจับนะครับในปัจจุบันนะครับมีระบบการตรวจจับแรงสั่นสะเทือน เช่นเซ็นเซอร์ตรวจจับแผ่นดินไหวนะครับที่สามารถแจ้งเตือนได้ล่วงหน้านะครับแล้วเราจะรับมือกับแผ่นดินไหวได้อย่างไรนะครับแม้ว่าเราจะหยุดแผ่นดินไหวไม่ได้ แต่เราก็สามารถเตรียมตัวและปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเพื่อหาความปลอดภัยให้กับตัวเราได้นะครับนั่นก็คือตอนเกิดแผ่นดินไหวนะครับเราต้องหาจุดที่ปลอดภัยภายในบ้านนะครับเช่นใต้โต๊ะหรือบริเวณที่ไม่มีของหนักแขวนอยู่การมุดลงใต้โต๊ะนะครับจะเป็นการป้องกันของที่ร่วงลงมาใส่หัวของเรา ในขณะที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับหากคุณอยู่ในบ้านนะครับให้หลบใต้โต๊ะหรือหาที่กำบังอย่างเร่งด่วนนะครับหากอยู่นอกอาคารให้รีบออกห่างจากตึกและก็เสาไฟฟ้านะครับห้ามใช้ลิฟต์เพราะไฟฟ้าอาจจะดับกระทันหันในระหว่างที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับส่วนหลังแผ่นดินไหวเนี่ยให้ตรวจสอบตัวเองและคนรอบข้างนะครับว่าปลอดภัยหรือไม่ แล้วก็คอยเช็คข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติแผ่นดินไหวนะครับเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรง แต่วิธีที่ดีที่สุดคือการเตรียมพร้อมและก็รู้วิธีการเอาตัวรอด ถ้าคลิปนี้ให้ความรู้กับคุณก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ